นี่ฮะ เอาให้คุณเอาคุณ
หาย
หายไปแล้วไม่จริงๆคือหายไปแล้ว
เอาแล้วสัญญาณคืออะไรอ่ะ
เต็มแปรงฟันอยู่
หายมาแล้วหายหายแล้วมา
ไม่ใช่กัดนิ้วอ๋อนึกว่า
ฮัลโหล
ข้างเล็บเหรอ
ดีไหมเนี่ย
แทงฟัน
ตื่นยังเอ่ย ฮัลโหล
มันไม่ขึ้นขึ้นอะไร
สวัสดีครับ
อ๋อ
ตอนแรก
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ผมแป๊บนึงเสียงเบาเวอร์
ฮัลโหล
ฮัลโหล
หนึ่งนะทุกคนรอ
ฮัลโหลได้ยินบ่
เช็คกันอีกแป๊บนึง
ดีละ
ดีละ
ได้ยินบ่
ดีแล้ว
ได้ยินบอก
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับมา
ขึ้นแล้ว
ฮะ
ฮะ
กลับมากรุงเทพวันไหน
วันไหน
กลับมาเมื่อวานครับผม
มันอยู่ในถ้
ใช่กลับมาเมื่อวาน
ช่วย recap ก่อนอย่าเพิ่งหวานกัน
ไม่ recap ตัวเองหน่อยเปรมว่าเรื่องของตัวเองในปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะลองพูดให้ทุกคนฟังหน่อยมันมีอะไรบ้าง
อะไรบ้าง
ชีวิตเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับผมเป็นปีที่เปิดประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง มีคอนเสิร์ต แล้วก็โควิด ได้ต่อมาทุกคนแหละ แล้วก็มีโควิด แล้วก็มี เอ่อ ได้ทำธุรกิจเหมือนกัน ใช่ก็ดีครับโดยรวมแล้วดีแต่ข้อเสียคือโควิดอย่างเดียวเลย อืม
ก็ฝาก
ก็ฝาก
ด้วยนะ
ด้วยนะฮะ
ครับผม ขอบคุณครับพี่
เออแล้วแล้วก็
ขายของได้เลยไหม
ได้เลยไหม
เซโร่
เซโร่
ไม่ต้องขายแล้วเสื้อก็ไม่ส่งมาให้
โอ้ยนี่วันนี้เลยเป็นด้วยนะ
อ่ะก็ประมาณนี้ recap
ปาก
ครับผม
ครับ ตื่นตื่นตื่นกี่โมง
ตื่นกี่โมง
ก็เพิ่งตื่นเมื่อกี้พี่เพิ่งมาถึงเลย
ก็ว่า
ก็ว่าอยู่
อ่ามีมีอะไร
มีอะไรอวยพรไหมฝากอวยพรแฟนคลับหน่อยอะไรอย่างงี้
อ๋อโอเคได้ครับผมก็ เออหลักๆเลยเหรอ ขอให้โควิดหายไปไวๆครับผมพวกเราจะได้เจอกันก็อยากให้ทุกคนแบบสุขภาพร่างกายแข็งแรง หลักๆเลย
แล้ววันนี้
แล้ววันนี้ไปไหนเนี่ย
เออรอส่งของครับ ไม่ได้ไปไหนรอส่งของ
เอาไปพอไปก่อน
ต่อไปอะไรอะแป้งคุยไปเลย ให้คนอื่นเขาคุยบ้างไง
เออให้คนอื่นเลย
จริงเหมือนเหมือนตอนนี้ทุกคนคือแบบอากาศอะหายไปแล้ว
มีอะไรฝากถึงไหมอวยพรกันไปแล้วอวยพรปีนี้เขาเป็นคนพักมาก่อนตอนเที่ยงคืนเอ้ยห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีเป๊ะ
เออ
I love you.
ก่อนปีใหม่ด้วย
จริงจริง
อะไรนะ
ไม่
หมดแล้วอีเซอร์ไพรส์เมื่อกี้
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะแบบมาอวยพรให้ตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที
อ๋อ
ปกตินู่นปีที่แล้วเลยตีหนึ่งตีสองได้มั้ง
ไม่สะดวก
ไม่คือ เที่ยงคืนดูพลุไงเขาจุดพลุ
อ๋อ
ยังไม่มีเวลาก็เลยอวยพรก่อน
สรุป
สรุปไม่ได้ไปบนเนาะ
ไปครับไป
ไม่แล้วปีใหม่
ปีใหม่กลับไปครับพี่อ๋อปีใหม่ไม่ ก็ช่วงปีใหม่นี่แหละกลับไป
เคเคเคก็ประมาณนี้เนาะก็ก็ก็อวยพรแล้ว
แล้ว
อะไร
อะไร
อืม
อ๋อมีอะไรฝากพี่ไหม
เออก็ เดี๋ยวคุยกันในไลน์แล้วกัน
โอเค
คุยกันอะไรวะ
โอเค
คืออะไรอ่ะต้องคุยอะไรด้วย
อีป้าข้างบ้านนี่
แปลว่าเหมือนว่า
เขาเป็นแฟนกันเหรอ
ก็อยากฝากเอ่อ Happy New Year เอ่อ studio wabisabi ด้วยเลย
เออฝาก Happy New Year สตาร์ฟิตเด้อสตาร์ฟิต
ครับผมก็ขอให้โปรเจกต์ปีนี้ของ wabisabi ปังๆทุกโปรเจกต์เลย แล้วก็ขอให้ถ่าย
เอาช่างไฟ
มีช่างไฟโทรมาว่ะ
จะไฟส่งมา
ในตำนาน
โอเค
โอเคฮะ ครับผม
อ่ะ